สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของ พ่อท่านคล้อยนะครับ วัดภูเขาทองเนาะกับ เกจิอาจารย์สายสำนักเขาอ้อครับแดนใต้นะโอ้โหกับเหรียญสวยๆกับเหรียญชนะจนนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนี้ กับเหรียญชนะจนนะครับ รูปแบบเหรียญรุ่นนี้ก็นี่ที่มีตัวอย่างครับ รูปแบบเหรียญเนาะที่มีผมก็มีทั้งชุดพิเศษทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะองค์แรกครับ องค์แรกเนาะเป็นเนื้อโอ้โห ทองแดงแต่สวยอะ หน้ากากทองทิพย์นะครับ ดูครับ ดูอักขระเลขยันต์ข้างหลังมีโอ้โหดูครับสวยไหมครับเหรียญคมเหมือนเนื้อนวะเลยหมายเลขเจ็ดสาม นี่องค์แรกนะนี่องค์แรกด้านล่างเขียนว่าชนะจนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับนี่โอ้โหนึกว่านวะอันนี้หน้ากากอัปปาก้านะเนี่ย สวยคมชัดเช่นเคยอันนี้หมายเลขเจ็ดศูนย์นะครับดูอักขระเลขยันสายสำนักเขาอ้อนะน่าสะสมบูชาแน่นอนดูผิวของเหรียญความตึงของเหรียญนะครับและอีกหนึ่งงานหน้ากากก็จะเป็นทองแดงหน้ากากอันนี้หน้ากากเลย ทองแดงดำหน้ากากทองแดงเหรอหรือหน้ากากนวะเนี่ย โอ้โห สวยมากนะดูครับมาครับร้อยสองเหรียญเพียว สองเหรียญเพียวผมก็จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อบักก้ากับเนื้อโอ้โหมหาชนวนหรือเปล่าเนี่ย ดูครับสวยเลยนะครับงานพร้อมเลี่ยมมานี่โอ้โห หมายเลขเจ็ดศูนย์เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหนี่หลังเรียบด้วยเขียนว่าพระครูพิพิธ วะวรกิจใช่ไหมครับพิพิธวรกิจโอ้โห สวยนะเนี่ย โอ้โหรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่น่าสะสมบูชาเลยนะครับกับเหรียญพ่อท่านคล้อยนะครับวัดภูเขาทองนะเกจิแดนใต้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ